สวัสดีครับพีเพนะครับผมพีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการอัปเดตเป็นตัว Android 15 หรือว่าเจ้าตัว Xiaomi Hyper OS เวอร์ชัน2 กับเจ้าตัว POCO X7 5G กับมือถือที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา 5,990 บาท ณ ปัจจุบันอัปเดตเป็นตัว Android 15 ได้แล้ว ซึ่งตัวนี้พีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ครับ มาดูว่าหลังจากพีทำการอัปเดตเป็นตัว Android 15 แล้ว กับมือถือที่สเปคกับราคาให้มาถือว่าจัดเต็มโคตรๆครับ พีมอบให้เลยว่าเป็น The Best ในปี 2025 กับมือถือน่าใช้ที่พีทำการใช้งานมาคือสุดจริงผม จากเดิมพีผมใช้งานคือ Android 14 มันก็ใช้งานดีมากเลยนะ แต่พออัปเดตเป็นตัว Android 15 แล้วหรือว่า Xiaomi Hyper นะผม OS เวอร์ชัน2 มารู้สึกว่าตัว ROM คือมันดีขึ้นระบบมันมีความลื่นไหลดีขึ้นนะครับผมจะให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ซึ่งผมตัวนี้จะเกริ่นก่อนว่าสเปคตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ให้มาเป็น CPU Dimensity 730 Ultra ครับผม CPU มีความเร็วความแรงจริงครับ พร้อมกับตัวแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกตัวนี้ผม ซึ่งพีใช้งานมาบอกว่าแรมกับตัวความจุตัวเครื่องให้มารุ่น base model คือ 256 กิกถือว่าเพียงพอมากกับตัวนี้ CPU MediaTek ผม Dimensity 7300 Ultra ซึ่งพีใช้งานมาเป็น Octa Core ความเร็ว 2.5 GHz ก็ถือว่ามีความรวดเร็ว สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอมากผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า พีอัปเดตล่าสุดแล้วณปัจจุบันตัวนี้เนี่ยครับผมคือเป็น Android เวอร์ชัน15 นะครับ หรือว่า Xiaomi Hyper OS 2 บอกเลยว่าสุดจริงครับ UI ต่างๆมันมีความไหลลื่นเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะแล้วผมตัวนี้ หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้วครับ เป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าพอเหมาะพอควรมากครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ AMOLED ความคมชัด 1.5K หลังจากพีอัปเดตมารู้สึกว่าหน้าจอสีสันจะดีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะ สีดำมีสีดำที่มีสนิทมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวนี้ผมกล้องหลัง 50 ล้านเป็น Sony IMX 882 แล้วก็มีการสั่น OIS ด้วยกล้องหน้า 20ครับผม หลังจากพีทำการอัปเดตมา รู้สึกว่า skin tone ของตัวกล้องถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะนะว่าใครมีเจ้าตัว POCO X7 5G นะว่าให้อัปเดตตัวนี้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าพี่ทำการอัปเดตแล้วรู้สึกว่าใช้งานมาคือดีสุดครับผมกับตัวนี้นะครับ แบตให้มา 5,110 มิลลิแอมผมตัวนี้นะครับ กับตัวนี้สับพีนะถือว่าแบตอึดมากหลังจากอัปเดตเสร็จแล้ว แบตมีความละเอียดจริงครับ รู้สึกว่าแบตในการจัดการพลังงานดีมาก แถมในการชาร์จตัวนี้ 15 วัตต์ถือว่าอัปเดตเสร็จจัดการความร้อนถือว่า work มากครับ อันนี้ไม่อวยนะ รู้สึกว่าอัปเดตแล้วประสิทธิภาพตัวนี้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะจริงๆนะครับ นี่ผมหน้าจอมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงๆนะครับ นี่ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ work มากผมหลังจากพีทำการใช้งานมาคือ work จริงครับ ตัว AI คือดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะ ผมว่าจะเป็นตัว AI ในการปรับปรุงตัวรูปภาพหรือว่า AI ในการลบวัตถุ ตัวนี้คือดีขึ้นกว่าการที่พีซื้อมาครั้งแรกตัวนี้เป็น Android 14 นะครับ แต่พอพีผมอัปเดตเป็น Android 15 แล้วรู้สึกว่า AI ของการจับวัตถุรูปภาพ ถือว่าจับได้อย่างดีมากครับ ทั้งในการถ่ายกล้องหน้ากล้องหลัง ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับ อันนี้พี่ผมจะขอทำการถ่ายผมตัวก็ให้รู้ว่าเฮ้ยกล้องหน้าคือวันวาวมากนะครับผมตัวนี้ นี่คือสีสันนะผมในการถ่ายรูปในการจับโฟกัสคือดีมากๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า Xiaomi ใส่ใจในการอัปเดตตัวนี้อย่างเยอะครับ นี่ บอกเลยว่าดีมากครับ สีสันดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ แล้วผมในการลบวัตถุผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมือที่ลบวัตถุได้อย่าง perfect แล้วก็มี AI ให้เราเยอะแยะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะครับผมตอนนี้มีผมตัวนี้มีการขยายตัวเฟรมรูปภาพออกมา สามารถใช้งานแล้วก็เดี๋ยวผมลบผมตัวนี้แนะนำว่าให้เราล็อกอินนะครับผมตัว User ของ Xiaomi ก่อนนะครับผมหลังจาก พีล็อกอินตัว User ของ Xiaomi ครับแนะนำว่ากด Connect ง่ายมากครับผมในการล็อกอินนะครับผมมันจะมีในการขยายผมตัวนี้สามารถตั้งค่าขยายได้ ซึ่งเปรียบเสมือนมือถือหลัก 20,000 ครับ คือเปลี่ยนมือถือหลักประมาณ 6,000 น่ะให้เป็นมือถือที่มี AI เทียบเท่าชั้นมือถือเรทราคา 2-3 หมื่น ดูความเนี้ยบของ AI ครับ คือพีรู้สึกว้าวมาก โคตรสุด AI 10 เต็ม 10 ครับ ซึ่งอัปเดตแล้วรู้สึกว่า AI รุ่นอื่นสู้ Xiaomi ได้ยากมาก POCO X7 ทำการบ้านมาดีจริง AI บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ คือพี่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยให้มาดีขนาดนี้แบบคือแบบสุดมากอ่ะ คือแบบ AI แบบโหแบบพี่รู้สึกว่าพี่ว้าว AI มากครับดูคือจากเดิมรูปนี้ใช่ไหมแล้วดู AI ผมทำมาได้อย่าง perfect ดีครับผมตัวนี้แล้วผมพี่จำการลบวัตถุผมนี่ครับจะให้ดูว่ารูปภาพตัวนี้ นะครับผมลบน้องมีออกนะครับ ปึ๊บ ผมพี่ก็ทำการใช้งานจริงๆเราเปิดโหมด Pro ก็ได้หรือว่าไม่ Pro นะผมส่วนตัวพี่ก็ใช้โหมดธรรมดาก็ถือว่าสุดยอดแต่มีโหมด Pro มาให้เรานะครับนี่ครับผมปึ๊บ คือบอกเลยว่า Pro ไม่ Pro Xiaomi ทำมาได้อย่างสุดยอดจริงครับดูนี่ครับผมสุดยอดจริงๆบอกเลยว่า AI ถือว่าดีมากครับผมแล้วก็สามารถใช้ AI ในการลบเงาได้ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับคือในการ process รูปภาพตัวนี้คือสุดจริงแล้วก็ AI สุดยอดอัปเดตเป็น Android 15 แล้วหรือว่า Xiaomi Hyper Version 2 AI ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะนะครับผมแล้วก็มาดูว่าในการปรับสีผิวท้องฟ้า AI จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอหารูปก่อนนี้ครับผม AI นะครับผมนี่ มาดูว่า AI จะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือการลบนะครับอันนี้คือการที่เราจะใช้ตัว ท้องฟ้านะครับผมแบบนี้เลย ผมมาดูว่าผมท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรบ้าง AI นะครับนี่พี่จะขอใส่ก้อนเมฆนะครับผม process ครับปุ๊บ สุดยอด อันนี้ไม่อวยผมซื้อเองรีวิวเองนะครับผมตัวนี้ในการตัดต้นไม้นะครับผมตัวนี้ AI ถือว่าทำ process ออกมาคือสมบูรณ์แบบมากอันนี้ขอชื่นชมตัว AI นะครับถือว่าทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากในการคือ iPhone ไม่สามารถเทียบชั้นกับเจ้าตัว AI ของตัว Xiaomi หรือว่าตัว POCO X7 ตัวนี้ได้นะครับบอกเลยว่าสุดจริงครับเล่นเกมผมตัวนี้นะหลังจากพี่อัปเดตเสร็จแล้วผมพี่เล่นเกม ROV ผมปรับสูงสุดบอกเลยว่าโคตรลื่น PUBG ปรับสูงสุดลื่นมาก เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดก็ลื่นนะครับผมเกม Free Fire ปรับสูงสุดลื่นคือ CPU ในการจัดการความร้อนตัวนี้กับเกม Turbo นะผมในการปรับตัวเกมเราใช้ AI ผสมผสานผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับเล่นเกมจัดการความร้อนดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะนะผมตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ในการ support ตัวลำโพงผมลำโพงบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากผมมาดูว่าหน้าจอตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างผมในการเปิดตัว 4K คือหน้าจอของผมมันจะมีสีสันที่ skin tone สีดำดำสนิทดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะและมีความคมชัดที่บอกเลยว่าตัวนี้สุดมากครับนี่ สุดจริงครับคือพี่รู้สึกว้าวมาก โค้ดแอปแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถโค้ดแอปได้เกือบทุกแอปนะครับเดี๋ยวว่าตัวนี้บอกเลยว่า work มากกับตัวสีสันของหน้าจอภาพมีความคมชัดจริงครับซึ่งนำว่าอัปเดตเสร็จแล้วรู้สึกว่า happy มากๆครับผมในการใช้งานนะครับลำโพงผมมาดูก่อนว่าลำโพงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมลำโพงว่าเสียงลำโพง 2 ตัวจะเป็นอย่างไรนะครับ Dolby Atmos ปรับ Equalizer ได้เหมือนเดิมครับคือ AI ดีขึ้นกว่าเดิมในการปรับตัวเสียงผมตัวนี้ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้จะรู้ว่าเราเปิดตัวฟังก์ชันของการฟังเพลง Dolby Atmos ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะครับผมในการใช้งานจริงครับ ซึ่งแบบไม่ได้จะอวยเลยคือมันมีอะไรที่ครบมาก สามารถใช้งาน Multi Window ผมตัวนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอัปเดตเสร็จตัวนี้ใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับ ฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้มีความ smooth เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างเยอะในการปัดในการกด คือมันมีความ smooth ของตัว UI ได้อย่างง่ายดายจริงนะผมตัวนี้นะ มุมมองพี่นะยังเป็นมือที่ the best สุดๆ พี่ให้เป็นมือถือที่ มันเกินคุ้มเกินค่าตัวครับผมถ้าใครมีงบ rate ราคา 6,000 หรือว่าประมาณ 5,990 บาทพี่ซื้อมานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มจริงนะผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตระกูลของ Xiaomi หรือว่า POCO หรือว่ารุ่นอื่นๆนะผมใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เกินคุ้มนอนมาเลยผมใช้งานโคตรดีนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ